ผู้นำที่ดีก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วก็ มีความเป็นห่วงผู้อื่น แล้วก็ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หนูก็เป็นผู้นำเหมือนกัน หนูมีท่านเป็นแบบอย่างในการเป็นผู้นำ ก็จะเป็นคนดีของสังคม ไม่ทำตนให้เป็นปัญหาของสังคมค่ะ จะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของคุณครู ถ้าหากทุกคนทำอย่างหนู ในหลวงของเราคงจะดีใจค่ะ ในหลวงท่านทรงเป็นผู้นำที่ดี เพราะว่าพระองค์ท่าน ทรงช่วยเหลือพสกนิกร และเป็นห่วงพสกนิกร ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ